น้ำมันแพงอ่ะ ไปหาซื้อน้ำมันหมูมาทำกากหมู ที่กินทั้งกากได้ทั้งน้ำมันเนาะ ได้น้ำมันเยอะเลยนะ น้ำมันสวยๆ เวลาทำแคบหมูหรือว่าทอดกากหมูนะ ถ้าไม่อยากจะให้มันแตก น้ำมันกระเด็น เราก็เอาน้ำส้มสายชูอะค่ะ ใส่เข้าไปเล็กน้อย ตอนหมักนะคะ ตอนที่เราหั่นเสร็จแล้ว เราจะคลุกเกลือนะ แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปนิดนึง น้ำมันจะได้ไม่แตกค่ะ เนี่ยค่ะ มันไม่แตกเลย ไม่กระเด็นเลยนะคะ รีดน้ำมันค่ะ ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆ จนมันแห้งเนาะ จนกากหมูเราแห้ง จนกรอบเนาะ ใส่น้ำส้มสายชูนะ ใส่สักประมาณ 1 ช้อนชาก็ได้ค่ะ 1 ช้อนชาใส่เข้าไปแล้วเราก็เอามาคลุกกันกับไอ้หมูเรานะ แล้วก็นำมาทอด ไม่แตกเลยค่ะ ไม่แตก ตอนนี้กากหมูก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มแห้งแล้วนะ จะได้แล้วนะ อันนี้กากหมูเนี่ย ตอนซื้อมาน้ำมันหมูเนี่ย มันประมาณ 2 กิโลอะ 1 โล 9 ขีด 1 โล 9 ขีด เนี่ย มีเท่านี้ เท่าที่เห็นนะ แต่น้ำมันเยอะ แต่น้ำมันเยอะ น้ำมันสวยด้วยค่ะ น้ำมันสีสวยมาก ได้แล้วนะ เราจะปิดไฟแล้ว เราจะตักออกแล้วนะคะ อันนี้ขนาดนี้ได้แล้ว เดี๋ยวรอน้องเย็น น้องก็จะกรอบ ถ้าน้องเย็นแล้วน้องจะกรอบค่ะ ได้ขนาดนี้ละ พอละ ไม่มีน้ำละ โอเค ปิดไฟ ตักออกค่ะ นี่เห็นไหม กากหมู น้ำมันเยอะมาก นี่ค่ะ หอมหอม กากหมูหอมมากเลย นี่น้ำมันเราสวยมากเลยนะคะ น้ำมันสวยมาก น้ำมันหมู น้ำมันหมูกินดีนะ ใช้ดี น้ำมันหมูน่ะ เป็นไขมันที่ละลายง่ายเนาะ ไขมันที่สลายง่าย กากหมู เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำน้ำพริกกากหมูให้น้องเหนือกินนะคะ น้ำมันสวย ได้ทั้งน้ำมัน ได้ทั้งกากหมูนะ น้ำมันแพง ตอนนี้น้ำมันแพง แต่น้ำมันหมูอ่ะอร่อย แล้วก็ดีด้วยนะคะ ว่างๆก็ลองทำกันดู